สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับเบิ่งรับชมคลิปนี้นะครับ มื้อนี้แม่ยิ้มก็ไปส่อนมาอีกแล้วครับ อันนี้เป็นฮวกเขียดอีนานะครับ นะครับ เป็นฮวกเขียดอีนา หลายบ่หลายครับ เบิ่งดิ หลายบ่ครับ พู้นนะ อันนี้เป็นฮวกกบที่ส่อนมื้อนี้นะครับ
เลือกปูออกก่อน
นี่ครับ นี่ครับ ฮวกกบ
เลือกปูออกก่อน
เอาปูไปปล่อยดิ
ปูไปปล่อย
นี่เป็นฮวกกบ มันกี่เต่า ปูไปปล่อย ได้หลายตัวแม่มื้อนี้แม่
หลายครับบ่
นี่ฮวกกบอีกตัวนึง ได้หลายครับ ฮวกกบหน่อยวะ ปูเตยลงไปแล้ว ปูน้อยคือหลายแท้
ปูน้อยหลายว่าแม่เก็บเอาเด้อ
นี่ปูครับ ปูไปปล่อย ให้มันแผ่ไปปล่อยปูแล้วมันดับไปแล้ว
เสียไปปล่อยยังวะ
มันไปขึ้นอยู่นำข้างสาข้างหยังเฮาอะนะ สาไม้มันขุดฮูไว้ นี่นะครับ ฮวกกบ ฮวกกบแยกเขาแล้ว นี่นะครับ กบ มันกำลังสิตัดหางตัวเนี่ย มันน้ำบกมันก็ตัดหางกันตัว นี่ครับ โอเคครับ
ปูหลายๆ อยู่
พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ เบิ่งปูหลายอยู่
หลายอยู่
หลายตัวอยู่เหรอ